กรณีเบี้ยผู้สูงอายุให้ดำเนินการเพื่อรองรับการจัดสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีคุณสมบัติครบถ้วน สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวดีเกี่ยวกับเบี้ยของกลุ่มเปราะบางนะครับก็คือทางกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ทำการซักซ้อมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับเกี่ยวกับการแจกสารพัดเบี้ยของกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งเป็นของงบปีหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่เป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการนะครับที่หลายๆท่านกังวลว่าปีหน้าจะมีการแจกต่อหรือไม่หรือถึงแม้จะมีการแจกต่อนะครับแล้วมันก็จะสะดุดหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็มีข่าวดีมาแล้วนะครับก็คือปีหน้ามีการแจกต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับมท.ซักซ้อมจ่ายสารพัดเบี้ยยังชีพปีหกเจ็ดเฉพาะเบี้ยคนชรายังจ่ายเท่าเดิมรายเดือนขั้นบันไดสูงสุดยังแค่หัวละพันเป็นข่าวของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับนี่นะครับเขาบอกว่ายังได้แค่หัวละพันตอนนี้รัฐบาลก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีการแจกผู้สูงอายุนะครับ สามพัน บ้าง หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็คือยังได้เป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับมหาดไทยซักซ้อมผู้ว่าเจ็ดสิบหกจังหวัดจ่ายสารพัดเบี้ยยังชีพปีหกเจ็ดได้สามประเภทลงท้องถิ่น เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งเฉพาะเทศบาลอบต.เผยให้ยกร่างข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติแบบเดิมไปก่อนเฉพาะเบี้ยคนชราจ่ายแบบเดิมรายเดือนขั้นบันไดตามมติครม.ฉบับเก่าเบี้ยคนพิการจ่ายอายุตั้งแต่สิบแปดสูงสุดหัวละ หนึ่งพัน ต่อเดือนและเบี้ยผู้ป่วยเอดส์ยังจ่ายห้าร้อยบาทต่อเดือนหลังพบปีหกหกอุดหนุนสามประเภทเกือบแสนล้านนี่นะครับทีแรกเขาว่าจะรอรัฐบาลก้าวไกลหรือรัฐบาลใหม่มาสั่งนะครับว่าจะแจกกันยังไงแจกเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ตั้งรัฐบาลกันไม่ได้นะครับเขาก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับก็คือให้จ่ายแบบเดิมไปก่อนนั่นเองนะครับวันนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกหกมีรายงานจากกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าความคืบหน้าต่อแนวทางการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของเงินอุดหนุนทั่วไปรายการเงินอุดหนุนทั้งสามประเภทเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการและเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบท.ประเภทเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลล่าสุดกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสธ.มีหนังสือซักซ้อมแนวทางการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปยังเจ็ดสิบหกจังหวัดแจ้งผู้ว่าในส่วนของการยกร่างข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ตั้งรายรับและรายจ่ายไว้ในหมวดเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอนและด้านรายจ่ายในหมวดงบกลางทั้งสามรายการกรณีเบี้ยผู้สูงอายุให้ดำเนินการเพื่อรองรับการจัดสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่ได้ขึ้นทะเบียนขอรับเงินเบี้ยยังชีพไว้กับอปทไว้แล้วโดยจ่ายอัตราเบี้ยยังชีพรายเดือนแบบขั้นบันไดสำหรับผู้สูงอายุโดยผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับหกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทเว้นแต่ในส่วนของเงินเพิ่มเติมที่อปทดำเนินการตามข้อ สิบแปด วงเล็บ สอง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของอปทพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ได้ดำเนินการให้กับรายเดิมมาก่อนกรณีเบี้ยคนพิการให้ดำเนินการโดยคนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยความพิการคนละ แปดร้อย บาทต่อเดือนตามมติครม.วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคนพิการมีอายุ สิบแปด ปีคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนตามมติครม.วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว้นแต่ในส่วนของเงินเพิ่มเติมที่อปทดำเนินการตามข้อ สิบแปด วงเล็บ สอง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของอปท พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ได้ดำเนินการให้กับรายเดิมมาก่อนกรณีเบี้ยผู้ป่วยเอดส์ดำเนินการให้แก่ผู้ป่วยเอดส์ที่แพทย์ได้รับรองและทำการวินิจฉัยแล้วและรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพหรือถูกทอดทิ้งขาดผู้อุปการะไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้โดยผู้ป่วยเอดส์ที่มีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนทั้งสามฉบับให้ตั้งงบประมาณเต็มจำนวนที่อปทจ่ายเงินสดและที่โอนเข้าบัญชีผ่านระบบ e-payment และที่อปทโอนเข้าบัญชีเองถ้ามีโดยใช้ฐานข้อมูลจำนวนผู้รับเบี้ยตามประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพทั้งสามประเภทประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากฐานข้อมูลประชากรของอปทหรือคำนวณโดยใช้ประมาณการอัตราเฉลี่ยการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้รับเบี้ยสามปีย้อนหลังข้อมูลจำนวนผู้รับเบี้ยในพื้นที่ของอปทและข้อมูลจำนวนผู้รับเบี้ยที่ได้บันทึกในระบบสารสนเทศการจัดการฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพของอปทประกอบกันการดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพทั้งสามประเภทให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพของอปททั้งสามฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมรวมถึงหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องสำหรับอปทที่จะขอตั้งข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติประกอบไปด้วยเทศบาล สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แห่งเป็นเทศบาลนคร สามสิบ แห่งเทศบาลเมือง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แห่งและเทศบาลตำบล สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งและองค์การบริหารส่วนตำบล ห้าพันสามร้อยสาม แห่งพบว่างบอุดหนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการอุดหนุนเบี้ยผู้สูงอายุ แปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อุดหนุน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบหก ล้านบาทให้กับ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อบท เป้าหมาย เก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า รายนี่นะครับตอนนี้เงินอุดหนุนของผู้สูงอายุนะครับแต่ละปีก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับอุดหนุนเบี้ยคนพิการ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อุดหนุน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทให้กับ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ อบท เป้าหมาย หนึ่งล้านแป แปดแสนสองพันแปดร้อยสามสิบ ราย และอุดหนุนผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อุดหนุน ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทให้กับ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ อบท เป้าหมาย เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบ ราย ขณะเดียวกันมีการอุดหนุนเข้ากองทุนประชารัฐสวัสดิการ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามห้าหก ล้านบาท เงินที่โอนเข้าบัตรคนจนตรงนี้นะครับก็เป็นเงินเบี้ยคนพิการจาก แปดร้อย บาทต่อคนนะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคน จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันหกสิบห้า คน ตามมติครม.วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกสาม โดยปรับลด แปด รายการและเพิ่มเป็น สาม รายการ นี่นะครับที่หลายๆคนกังวลนะครับว่าปีหน้าตั้งรัฐบาลใหม่จะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเบี้ยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าได้มีการซักซ้อมเตรียมจะแจกเบี้ยของปี หกเจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหากันนิดๆหน่อยๆนะครับเกี่ยวกับการตั้งรัฐบาลล่าช้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าทางข้าราชการประจำนะครับที่เขาดูแลเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับเขาก็จะประคับประคองให้มันตลอดรอดฝั่งไม่ให้กระทบกับท่านที่เป็นกลุ่มเปราะบางโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่เป็นกังวลอยู่ก็สบายใจได้นะครับสำหรับกลุ่มเด็กที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่ากลุ่มเด็กนี้เป็นการดูแลจากกระทรวงพม.โดยตรงนะครับ แต่ในเรื่องการดูแลนะครับก็ไม่แตกต่างนะครับ คือถ้ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการได้นะครับ กลุ่มเด็กก็ต้องได้เช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เรียกว่าถ้ามีปัญหามันก็จะมีปัญหาเหมือนๆกันเช่นกันนะครับ